และแล้วนี่คือผลงานที่เราถักมานะคะ ดาวจะมาลองใส่ให้ทุกคนดูนะคะ ก็คือเราจะเริ่มต้นตั้งแต่ตรงนี้นะคะ ตรงกลางเลยเป็น square flower นะคะพอเราได้ความสูงเสร็จแล้วเราค่อยต่อไปด้านข้างทั้งสองข้างเลย แล้วก็มาทำเป็นสายผูกด้านหลังแบบนี้นะคะ ค่ะตัวนี้คือดาวใส่สีฟ้าเป็นด้านหน้าก่อนนะคะ เดี๋ยวจะใส่ตัวสีขาวให้ไปอยู่ด้านหน้าสลับกันก็คือตรงนี้ดาวใส่ให้ดูนะคะ อันนี้ได้ two in one ก็คือใส่ได้ทั้งสองด้านเลย อยากจะเปลี่ยนสีเมื่อไหร่ก็ได้ตามใจเราได้เลยเห็นไหมคะ คือสวยมากทุกคนแล้วก็ส่วนด้านหน้ามันก็จะเป็นแบบว่าทรงเอ่อคอวีนะคะ เป็นรูป heart นะคะ หรือว่ารูปหัวใจนะคะ แล้วก็ไปทำเป็นสายผูกแบบนี้นะคะ น่ารักมากแขนระบายน่ารักตรงหน้าตรงด้านหน้าก็จะเป็นแบบโค้งเว้านะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแบบเรียบแบบนี้ คือใส่ได้สองด้านเลยทำครั้งเดียวทำให้มันคุ้มค่ะเราคือเสื้อตัวเดียวใส่ได้สองสไตล์ได้สองวันหรือว่าสองแบบเลยค่ะ เตรียมไหมให้พร้อมนะคะ เดี๋ยวเรามาถักกันเร็วๆนี้จ้า